ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็ ได้เข้ามาชมในสวนนะครับทุเรียนนะครับหลังจาก ได้บำรุงใส่ปุ๋ยไปนะครับแล้วก็มีฝนตกลงมาติดต่อกันเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ อยากให้ดูนะครับต้นนี้คือ ก้านยาวครับทุเรียนก้านยาว นะครับ ก็ในแปลงสีไร่นี้นี้นะครับก็เอาก้านยาวปลูก อยู่ในแปลงอยู่ หก หกต้นนะครับหกหกต้น นะครับ นะครับ ก็ นะครับก็ ที่ได้ศึกษามานะก็ว่าเอาทุทุเรียนนะครับก้านยาวมาปลูกอยู่ในแปลงหมอนทองนะครับเวลา เวลาออกดอก นะครับแล้วก็ผสมเกสรนะครับ เวลาแมลงได้ นำเกสรมาผสมนะครับ ทุเรียนก้านยาวเนี่ยนะครับ จะเป็นทุเรียนที่ ทนโรคกว่าทุหมอนทองนะครับ ในต้นหมอนทองนะครับจะจะเป็นโรคง่ายนะครับ ก็เลยเอาก้านยาวนะครับมาผสมอยู่ ปลูกในแปลงของหมอนทองนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับว่าต่อไปอนาคต เวลาออกลูกออกผลขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่หมอนทองนะครับ ก็ ทุเรียน ปี ปีกว่าครับปีครึ่งนะครับ ก็มีทั้งต้นที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ต้นที่ อ่า เป็นโรคนะครับก็มี ปะปนกันไปนะครับทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนที่ดูแลยากนะครับ รักษายากเป็นโรคอะไรง่ายยุ่งยากไปหมดนะครับ บางต้น ในแปลงก็เริ่มแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่ง ไว้กิ่งไว้ทรงพุ่มนะครับ ในบางต้นก็ยัง ยัง ยังเล็กยังแกรนอยู่นะครับ บางต้นนะครับอย่างเช่นต้นนู้นนะครับที่มีคลิป ที่แล้วว่าตัด ตัดยอดตัดอะไรนะครับ ก็ พัฒนาการของลำต้นก็ ขยายขึ้นเร็วนะครับ นะครับเหมือนที่บอกไปนะครับทุเรียนตัดคลิปยอดตัดยอด นะครับต้นนะครับ นะครับ ลำต้นจะเกือบสี่เมตรแล้วนะครับ โคนต้นนะครับเท่ากับ ลำแข้งแล้วนะครับตอนนี้กำไม่รอบแล้วนะ กำ นะทำไม่รอบแล้วฮะ ต้นนี้ ที่เราได้คลิปยอดตัดยอดไปนะครับ ครับ อ่า ก็ลองดูนะศึกษาด้วยกันผมก็เพิ่งปลูกทุเรียน นะ เพิ่งเริ่มปลูกทุเรียนมาครั้งแรกนะครับ ก็ลองดูศึกษาไปนะครับ ในแปลงทุเรียนก็มี กล้วยเล็บมือครับชุมพรก็กล้วยเล็บมือนางนะครับ อ่า อย่างนี้ครับกล้วยเล็บมือ อ่านี่ครับกล้วยเล็บมือนางนะครับของชุมพร ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ ดู รกเขียวไปหมดนะครับแต่ว่าตัดแต่ที่โคนไว้นะครับตัดแต่โคนต้นไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับโดยค่อยติดตาม ร่วมร่วมร่วมทำร่วม คิดร่วมอะไรกันต่อไปนะครับว่าต่อไปสวนจะเป็นสวนหรือเปล่า สวัสดีครับ